บอกว่ากำลังสนุกกำลังเข้มข้นนะครับในเรื่องราวที่เรากำลังพูดคุยกันนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็มีส่วนร่วมได้นะครับโดยการที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะครับที่ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด นะครับอยากจะรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดบ้าน การดูฮวงจุ้ยหรือว่าจะเป็นการอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์โรคนะครับในส่วนการดูแลสุขภาพจากเรื่องการดูนรลักษณ์นะครับนี่อาจารย์ทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้ทั้งอาจารย์อำนาจแล้วก็ทั้งอาจารย์พนุวัฒน์นะครับตอนนี้มีสายรออยู่อาจารย์ไปคุยกันเลยไหมครับ
ครับ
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 อ่ะเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลุดอีกแล้วนะครับเอ๊ะหรือว่าที่นี่มีของ
ครับ
<laughs> เอาถ้างั้นผมกลับมาที่อาจารย์อำนาจบ้างอาจารย์พนุวัฒน์ครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
เรื่องที่เราค้างกันอยู่เมื่อวานอาจารย์
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์โรค
ครับ
จากใบหน้า
ครับ
นะครับอันนี้ก็สามารถจะบอกได้
ครับก็จริงๆว่าไปแล้วก็จะมีวิธีการของหาข้อเท็จจริงอยู่สี่ประการประการแรกก็คือเรื่องของการดูลักษณะ
ครับ อือฮึ
ดูลักษณะทางการแพทย์นะฮะแพทย์แผนจีนแพทย์แผน
ครับ อืม
ไทยแพทย์แผนอายุรเวทของอินเดียนะฮะอันที่สองคือการฟัง
ครับ อืม
ฟังเสียงก็จะพูดถึงเมื่อวานไปแล้วนะฮะว่าหนึ่งฟังความเร็ว
ครับ อืม
ฟังเรื่องของความดังแล้วก็ฟังระดับเสียง
ครับ อ่า
อันที่สามคือการถาม
ครับ
อันที่สี่คือการคลำอันนี้เราจะเน้นข้อหนึ่งข้อสองเป็นหลัก
อ่า อ้าวได้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อตอนนี้มีสายเข้ามานะครับเชิญครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ามาแล้วโอเคคุณอะไรครับ
เออผมพรชัยครับ
คุณพรชัยอยู่โทรมาที่ไหนครับ
เอออยู่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
นครราชสีมา
ครับอ๋อโคราชเลยครับคุณย่า
โอ้โคราช
นะครับ
โม
อ่ะอยากจะสอบถามอาจารย์อำนาจหรืออาจารย์พลวัฒน์เชิญครับ
ครับ เออผมอยากจะสอบถามเรื่องเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ
ครับผมมีอะไรครับ
ครับ
เออ เออคือตอนนี้ผมผมจะย้ายออฟฟิศใหม่นะฮะ
อืม
ช่วงช่วงช่วงประมาณอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ครับ
ทีนี้เออไอ้ส่วนออฟฟิศใหม่ผมเนี่ยฮะ หันหันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ฮะ
ออกเฉียงใต้
อืม
ครับ
ออกเฉียงใต้
ครับ
ครับ
หันหน้าไปทางออกเฉียงใต้นะครับ
อืม
ครับ
ครับเรื่องไงต่อครับ
ทีนี้เออเออ ผมผมผมเกิดวันที่เก้ากันยาศูนย์หก เอ่อปีเถาะนะครับ
ปีเถาะครับ
ครับ ทีนี้ก็ก็อยากจะสอบถามอาจารย์ว่าเอ่อทิศนี้ฮะมัน มันเป็นยังไงฮะมันเหมาะสมยังไงบ้างเพราะว่าเออออฟฟิศผมเนี่ยมันจะมีอยู่สามห้องอะฮะ
อืม
ครับ
คือคือเท่าเท่าที่ผมลองวัดดูนะฮะเอ่อ มันจะมีห้องหนึ่งทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เป็นเป็นทิศตะวันออกนะฮะที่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 หน้าบ้านหันไปฮะ
ครับ
อืม
ทีนี้ก็อยากจะสอบสอบถามอาจารย์ว่าถ้า เอ่อ เอ่อออฟฟิศหันไปทางทิศนี้ฮะไม่ไม่ทราบว่ามันดีไหมฮะแล้วก็อยากสอบถามว่าควรควรควรจะตั้ง เอ่อ ห้องทำงานหรือว่าที่นั่งเนี่ยฮะควรควรควรจะอยู่จุดไหนฮะ
อืม ครับ
เออเรียนคุณพรชัยนิดนึงนะครับว่าเรื่องฮวงจุ้ยจริงๆต้องใช้อย่างที่บอกว่าต้องใช้หล่อแก่
อืม
ถ้าที่คุณถามมาผมก็กะประมาณการว่าคุณบอกว่าอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหม
อืม
อยู่ออกเฉียงใต้ตรงตรงกลางเลยหรือเปล่าหรือว่าเบนไปทางออกหรือว่าเบนไปทางใต้เพราะว่ามันจะมีฮุงกิม และตรงนี้ถ้าคุณบอกผิดผมก็ตอบผิดนะครับ
อืมอืม
เอ่อก็
อ๋อฮะ
ก็ต้องเรียนนิดนึงว่าคุณปีเถาะเนี่ยสองห้าศูนย์หกนะฮะ
ครับใช่ครับ
เดือนละกาเป็นคนทำอะไรเป็นคนละเอียดนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่ใจอ่อนใจดี นะแล้วก็ในช่วงสองปีที่ผ่านมาคุณเจอเอาอายุก็เข้าเคราะห์ปีก็ชงเหนื่อยครับสองปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วกลางปีขึ้นมาก็เริ่มดีขึ้นปีนี้ลุยงานได้แล้วครับ
อืม
นะและทิศทางอันนี้ถ้าคุณบอกมาตามทิศอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดี
ฮะ
ครับ
แต่เวลานั่งเนี่ยก็ควรจะหันออกไปทางด้านหน้าบ้าน ไปนั่งทำงานหันหน้าไปทางหน้าบ้าน
อืมอืม
นะครับจะเป็นทิศทางที่ดี หรือว่า ห้องของคุณเนี่ยอยู่ทางด้านด้านหน้าหรือด้านหลังล่ะครับ
อืม
เออคือคือเนี้ยคือที่ที่ผมวาง <coughs> วางแผนนะฮะว่าทางทางห้องทางทิศตะวันออกนี่ฮะผมว่าผมผมผมจะตั้งเครื่องเครื่องจักรนะฮะ
ทำ
ทีนี้ทาง
อ่า
ทำเกี่ยวอะไรนะครับ
เออคือทางทิศตะวันออกนี่ฮะผม
มาทำทำทำเกี่ยวกับ
ทำธุรกิจเกี่ยวอะไรครับ
ธุรกิจอะไร
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวกับเอ่อลงพิมพ์ครับ
ลงพิมพ์
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ฮะทีนี้ทาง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 ทิศตะวันออกเนี่ยผมว่าจะตั้งตั้งเครื่องพิมพ์ฮะ
เครื่องจักรเครื่องพิมพ์ครับ
อืม
อืม
แล้วที่ทางทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยผมว่าจะให้เป็นทางเข้าฮะ
อืม
ทีนี้ทาง ทางออฟฟิศผมเนี่ยที่ผมจะนั่งทำงานผมว่าจะอยู่ห้องทางทางทางทิศใต้ฮะว่าว่าจะนั่งอยู่ เอ่อทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับไม่ทราบว่าจะดีไหม
ฮะ
เอ่ออย่างนี้ ห้องของงานคุณน่าจะอยู่ในช่วงกลางหรือค่อนไปทางหลังอย่าอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะจะไม่ดีให้ห้องทำงานของคุณพยายามมาอยู่ด้านหลังของของ
ฮะ
อืม
อาคาร นะครับแล้วก็เวลานั่งทำงานอย่างที่บอกนะครับมีหันหน้าไปทางหน้าบ้าน หรือหันออกไปทางด้านเครื่องจักรของคุณ
อืม
นี่คือประมาณการให้คุณนะครับ
ฮะ
แต่ถ้าถ้าถ้าให้ดีจริงๆเนี่ยคุณนั่งหันหน้าไปทางหน้าบ้านดีกว่า
คร่าว
อ๋อแล้วแล้ว
ครับ
ฮะแล้วแล้วแล้วผมควรจะนั่งอยู่อยู่ที่ไหนฮะ
ก็คือหันไปทางหน้าบ้านไงฮะ
ๆอืม ครับ
หลังอิงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
อ๋อก็ก็คือต้อง คือจะต้องหันอยู่ทางคือจะต้องนั่งอยู่ทางทิศเอ่อตะวันตกเฉียงเหนือหรือเปล่าฮะ
เอ่อใช่ครับ
อืมอืมโอ้โห
ใช่ครับ นะครับนั่งไปทางด้านนั้นแล้วยังไงจริงๆถ้ามีแบบแบบแฟกเข้ามาหรือส่งเข้ามา
อือฮึ ครับ อ๋อดีดี
เออจะจะตอบได้ละเอียดกว่านี้นะครับ
อือฮึ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
อ๋อนะ ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่โทรศัพท์มานะครับก็อย่างที่ที่บอกนะครับว่าถ้าสมมติว่ามีแบบอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านก็ดีหรือว่าจะเป็นรูปหน้า
ครับ แบบใบหน้า
ก็ได้นะครับส่งมาที่เมลของเรานะครับ
ครับ
ครับ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท hplus channel ดอท คอม นะครับซึ่งจะขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้หรือถ้าคนไหนไม่ได้มีเว็บไซต์ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ไม่มีหน่งมีเน็ตเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนจดหมายมาสอบถามก็ได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับคราวนี้มีอีกสายหนึ่งรออยู่นะครับก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมหลุดไปนะครับเดี๋ยวผมย้ำนิดนึงนะครับว่าตรงนี้ที่โทรมาเนี่ยนะครับคุยกันได้ทั้งหมดเนี่ยสองเรื่องเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับของการหลักจัดบ้านฮวงจุ้ยการพยากรณ์กับอาจารย์ภานุวัฒน์นะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของสุขภาพอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเรื่องสุขภาพซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูอยู่ติดตามอยู่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยสามารถจะวิเคราะห์ได้จากเสียงของคุณผู้ชมเองแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นอีกเนี่ย
ครับ
ก็ส่งรูปมาก็ได้
ครับ
นะครับก็สามารถจะวิเคราะห์ได้ว่าคุณเนี่ยมีอะไรที่จะต้องดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพบ้าง
ครับ
นะครับอ่ะตอนนี้มีสายรออยู่เชิญครับ อ่ะหลุดไปนะครับไม่เป็นไร
สายเข้ามาเยอะฮะแต่ว่ามันแทรกกันแล้วเลยหลุดกัน
นะครับ เอ่อ ช่วงแรกอย่างนี้ครับเพราะว่ารายการเราก็เพิ่งเริ่มต้นนะ
ครับ
ครับ
ครับสัญญาณโทรศัพท์มันอาจจะยังไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่นักก็เน้นย้ำถึงเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะครับศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด ห้า แปดนะครับกับรายการเรานั่นคือรหัสพยากรณ์อาจารย์กลับมาที่อาจารย์อำนาจครับในเรื่องของการวิเคราะห์จากใบหน้า
ครับ ครับ
เอออธิบายตรงนี้หน่อยนะครับ
จริงๆ หลักในแง่ของการพิจารณาดูในรังของแพทย์แผนตะวันออกนั้นก็แบ่งหัวข้อง่ายคือหนึ่งก็คือใบหน้าเราจะดูว่ามีความสมดุลไหมซ้ายขวาแล้วก็สำรวจตัวเองได้ดูหน้ากระจกนะฮะว่าเวลายิ้มนะครับ
อืม
มุมปากสูงต่ำเท่ากันไหมอันที่สองกรามเคี้ยวอาหารเท่ากันไหมถ้าไม่เท่ากันก็จะมีกล้ามเนื้อที่นูนไม่เท่ากัน
อืมอืม อืม
ข้อหนึ่งนะฮะรู้สึกจะมีสายนะครับถ้าอย่างนั้นครับ
อ่ะมีสายนะครับอ่ะมาเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไร คุณอะไรครับ
คุณสุขิตาค่ะ
คุณสุจิตรานะ
ค่ะค่ะ
ครับผมมีอะไรสอบถามเชิญครับ
ค่ะค่ะจะถามว่าบ้านปลูกหันไปทางทิศเหนือเนี่ยค่ะ
อืม
ดีไหม
บ้านไปทางทิศเหนือ
อืม
ค่ะเหนือเลยดูจากเข็มทิศที่ว่าเข็มทิศที่
ครับ
เหนือตรงๆเลยหรือเปล่าล่ะครับ
ดู ตรงๆเลยค่ะดูจากเข็มทิศนะจ๊ะ
คือคือ ใจผมตอบนี้ต้องต้องมีทิศทางให้ผมใกล้เคียงผมจะได้ได้บอกได้เพราะฉะนั้นผมก็จะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เดาให้คุณมันก็เดาฮวงจุ้ยก็อาจจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณเกิดปีอะไรล่ะครับ
ครับ
ปีละกาค่ะศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ถ้าพูดถึงพื้นฐานดวงชะตาคุณเนี่ยปีนี้จะดีกว่าช่วงสองปีที่ผ่านมา
ค่ะละกาศูนย์ศูนย์
นะครับปีนี้ปีนี้จะดีปีหน้าก็จะยังดีนะครับ
ค่ะ
แล้วทิศทางบ้านหันไปทางทิศนี้ก็ถือว่าใช้ได้
ค่ะ
อืม
อืม
ใช้ได้กับดีดีมากมันไม่เหมือนกันนะหลักฮวงจุ้ยมันจะมีถ้าหลักเราคำนวณตรงนี้มันจะมี
ค่ะ
ครับ
ทิศทางของดวงดาว
อืม
อืมฮึ
ว่าดีมีสามดวงสองดวงหนึ่งดวงไม่มีดวงแล้วบ้านเสียบ้านเสียอยู่ไม่ได้
อืม
อ่า
เมื่อที่เราออกรายการเมื่อก่อนเคยออกรายการด้วยกันเงี้ย
ที่ไปดูกันใช่ไหมฮะอ่า
ดูบ้านดูโรงพยาบาลเนี่ยถ้าทิศทางไม่ดีมันดึงให้ในบ้านมีอันเป็นไปฉะนั้นคุณสุจิตรานะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ทิศทางบ้านหลังนี้ก็ถือว่าใช้ได้
แล้วแล้วนอนนะคะควรหันหัวไปทางที่ไหนคะ
นะ ถ้านอนบ้านทิศนี้เนี่ย คุณเกิดปีระกานะครับ
ค่ะ
เวลามองออกไปหน้าบ้านนะครับ ให้นอนไปทางให้นอนไปทางขวามือ
ใช่ค่ะ อ๋อนอนทางขวาก็ด้านทิศตะวันออก
นะครับแล้วแล้วแฟนแฟนปีอะไรแล้วครับแฟนปีอะไร
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีแฟนค่ะตอนนั้น
อ๋อยังไม่มียังไม่มี
เออไม่มีนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็นอนไปทางขวามือเวลามองออกไปหน้าบ้าน
อ๋อก็คือเท่ากับทิศตะวันออก
หน้าบ้านคุณหันทิศเหนือหรือหรือหันทิศใต้เดี๋ยวโทษที
ถ้าจาก หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือถ้าถ้าหันหน้าออกหน้าบ้านทางขวามือก็คือทิศตะวันออกไงคะ
ขวามือตะวันออก
อ๋องั้นโทษที
อ่ะ
อืมอืม
ครับต้องหันไปทางซ้ายมือครับ
อ๋อต้องนอน
ไปทางซ้ายมือ
ครับ
ทางซ้ายมือทางทิศตะวันตก
ครับผม ใช่ครับอย่าไปกังวล
อ๋อ
โลกหมุนรอบตัวเองหมุน